ปัญญายะมัคคังอลโส ณวินทติแปลว่าคนเกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญา คนเกียจคร้านงานเงินไม่เดินหน้า ไร้ปัญญาไม่เห็นเส้นวิถี ขาดความรู้ดูตัวว่าชั่วดี เพราะไม่มีวิชาปัญญาเยาว์ ความเกียจคร้านบันดลให้คนเกียจ เป็นเสนียดชี้ชั่วในตัวเขา ชอบกินนอนเกลียดนักทั้งหนักเบา งานไม่เอาลืมอาจขาดปัญญา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เนกขัมมะคืออะไรครับนะ ปราชญ์ท่านบอกว่าบวชเป็นพระเณรบวชเป็นฤาษี คือการบวชเนี่ยละกามโลกีถือเพศบัพชา ไม่มีเย่าเรือนเหมือนคนกำพร้าอยู่เดียวเอกาตามป่าตามเขา เนกขัมมะคืออะไรครับ เนกขัมบารมีมีคุณอุดมใครได้สะสมสบโอกาสดี พบความสำเร็จลาภยศมากมีตลอดชาตินี้มีแต่โชคชัย เรื่องการโอกาสนักปราชญ์ว่าไว้ทุกคนต่างได้สิทธิเท่ากันบางคนโชคดีมีลาภอนันต์บางคนกลับกันเสื่อมลาภลงไป กลับกันอย่างนี้บารมีอะไรจดจำกันไว้เนกขัมมะบารมีครับเนกขัมมะบารมีจะช่วยได้ใน ช่วง ที่ ดวงชะตาชีวิตของเราตกต่ำอับเฉานะครับ เนกขัมมะบารมีนี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักเรื่อง สมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ใน นครพาราณสี ความจริงองค์พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าพระมเหสีสิมี เพราะพระมเหสีเนี่ยเคยมีเวรกับผู้หญิงคนหนึ่งผูกกรรมผูกเวรเอาไว้มาแต่ชาติไหนไม่รู้ แล้วผู้หญิงที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะเขาก็บอกว่าอ่าพระมเหสีเนี่ยไปเกิดชาติไหนภพไหนก็ตามเขาจะตามไปกินกินลูกของพระนางทุกชาติไป เสร็จแล้ว ในชาตินี้ผู้หญิงคนนั้นก็มาเกิดเป็นยักษินี เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณ พอพระนางเธอประสูติพระราชโอรสก็โดนนางยักษินีเนี่ยจับไปกินซะทุกครั้งไป ทีนี้จนกระทั่งถึงทรงครรภ์ครั้งที่สาม พระโพธิสัตว์มาเกิดในครรภ์นั้นนะ เสร็จแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็รู้นี่ ว่ามี ลูกกี่คนกี่คนเนี่ยยักษ์จับไปกินหมดตายหมดอะนะ ก็เลยมีประกาศให้ประชาชนช่วยกันหาอุบายป้องกัน มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามากราบบังคมทูล บอกว่าธรรมดานางยักษินีนำกลัวใบตาลควรจะเอาใบตาลไปผูกไว้ที่พระหัตถ์หรือว่าพระบาท ของพระเทวี อีกคนก็บอกว่าธรรมดานี่นางยักษ์นี่มันกลัวเรือนเหล็ก เรือนเหล็กนี่ไม่ใช่นาฬิกานะยักษ์ไม่กลัวหรอกนาฬิกามันฟาดเปรี้ยงเดียวกระเด็นจะกลัวทำไมนาฬิกาเรือนเหล็กนี่หมายถึงว่าเรือนบ้าน บ้านที่เป็นเหล็กอ่ะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่กลัวนาฬิกาเรือนเหล็ก พระเจ้าอยู่หัวก็โปรดให้สร้างตำหนักเหล็กขึ้นในพระราชฐาน โปรดให้พระมเหสีเข้าประทับนะอยู่ในนั้นไม่ให้ยักษ์มาจับพระโอรสไปกินเหมือนเช่นเคยนะ ก็ประสูติพระราชโอรสในตำหนักนั้นโดยสวัสดิภาพนะ แล้วก็พระราชทานนามพระราชโอรสว่า อโยคระกุมาร ก็โปรดให้ประทับอยู่ในตำหนักเหล็กนั่นแหละเพราะกลัวออกมาแล้วเดี๋ยวตายนะ เสร็จแล้วพอ อโยคระกุมาร ได้ครองสิริราชสมบัติตอนนั้นอายุสิบหกปีแล้วเสด็จเลียบพระนคร ได้ทอดพระเนตรเห็นส่วนต่างๆของพระนครประดับประดาไว้อย่างสวยงาม ก็ถามอำมาตย์บอกว่าแล้วเรามีความผิดอะไรล่ะ พระบิดาถึงได้สั่งให้เอาเราไปขังไว้ตั้งสิบหกปี ให้ไปอยู่ในเรือนเหล็กมืดตื้ออยู่อย่างนั้นน่ะไม่ให้ออกมาเห็นความสวยความงามอย่างนี้ อำมาตย์ก็ทูลให้ฟัง ทูลให้ทราบพอทราบแล้วก็ดำริว่า เราอยู่ในท้องเนี่ยสิบเดือน เหมือนอยู่ใน นรกอันมืดมืดแฉะแฉะ ออกมาแล้ว ก็ต้องมาอยู่ในเรือนเหล็กอีกสิบหกปีนะ ก็เหมือนอยู่ในนรกอีกแหละ พ้นจากเรือนเหล็กแล้ว ก็ต้องออกมาก็แก่ ต้องเจ็บ แล้วก็ตายนะ ขึ้นชื่อว่าพญามัจจุราชแล้วไม่มีใครจะเอาชนะได้เลย ถ้าเราขืนครองราชสมบัตินี่เราออกบวชได้ยาก หาทางหนีมัจจุราชยากหาทางไปนิพพานยาก จะต้องหาอุบายออกบวชให้ได้ พอได้โอกาสก็กราบบังคมทูล พระราชบิดาบอกว่าอยากจะไปบวชนะ เพราะว่าการบวชเนี่ยมันเป็นหนทางเดียวที่จะเอาชนะความตายได้ คือ ไม่ต้องมาเกิดใหม่นะ เมื่อไม่ต้องมาเกิด ก็ไม่ต้องตาย พระองค์ก็ตรัสบอกว่า สัตว์ ที่เกิดมาแล้วในโลกพอออกมาจากท้องแม่แล้ว มีแต่จะรุดหน้าไปหาความแก่ความเจ็บความตาย สัตว์ทั้งหลายทั้งหมดล้วนมีความตายเป็นบั้นปลายของชีวิต ทั้งมนุษย์ เก่งขนาดขนาดไหนก็แล้วแต่ ยกทัพไปรบกับความแก่ความตายไม่ได้เป็นอันขาด สัตว์โลกที่เกิดมาแล้วไม่ตายนั้นไม่มีเลย เพราะฉะนั้นข้าพุทธเจ้าก็ขอลาไปบวช เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ หาทางสู่นิพพานที่จะได้ไม่ต้องกลับมา เกิด รับเคราะห์รับกรรมรับเวรอีกต่อไป แล้วข้อที่สอง พระองค์บอกว่าพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เหนือแคว้นทั้งหลาย คมขีศัตรูอันน่าสะพรึงกลัวได้โดยง่าย แต่ว่าพระราชายิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถจะข่มขี่เอาชนะพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เอาชนะมัจจุราช ข้อที่สาม พระมหากษัตริย์ถูกล้อมด้วยกองช้างกองม้ากองรถ กองรบหน่วยทหารราบของข้าศึกหนาแน่นเพียงใดยังสามารถปลีกตัวให้พ้นจากเงื้อมมือข้าศึกได้นะ เพราะมีคนช่วยเหลือพาออกไปได้หนีได้ แต่พระราชาองค์นั้นไม่สามารถจะตีหักออกไปพ้นเงื้อมมือพญามัจจุราชได้ไม่มีใครช่วยได้ เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวช เพื่อจะเอาชนะพญามัจจุราช ข้อที่สี่ พระมหากษัตริย์ทรงศักดาย่อมสามารถนำ เสนาทั้งสี่เหล่า ไม่ว่าจะเป็น ทหารบกทหารเรืออ่า เสนาทั้งสี่เหล่าเข้าหักค่ายทำลายพระนครได้ เมืองไหนก็ได้ ทำลายประชาชนได้ แต่พระราชาพระองค์นั้นไม่สามารถจะทำลายพญามัจจุราชได้ เหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ และเอาชนะ พญามัจจุราชให้ได้ ข้อที่ห้า ช้างสารที่ตกมันมันไหลเยิ้มอยู่ที่กระพอง เมื่อบ้าคลั่งย่อมย่ำยีนครทั้งหลายได้อย่างไม่ปราณีปราศัย เข็นฆ่าประชาชนได้ แต่ช้างสารนั้นดุขนาดไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถจะย่ำยีพญามัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ข้อที่หก นายขมังธนูฝีมือแม่นได้ฝึกปรือไว้เป็นอย่างดีมีไหวพริบดีรู้วิธียิงได้แม่นยำไม่ผิดพลาด เปรียบด้วยสายฟ้าแลบ แต่ก็ไม่สามารถ จะยิงพญามัจจุราชให้ถูกเป้าได้ เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อที่เจ็ด สระทั้งหลายก็แห้งหมดไปแผ่นดินใหญ่กับทั้งเขาหินป่าไม้เสื่อมไปได้ แม้โลกธาตุเหล่านั้นจะตั้งอยู่ยาวนานสักเท่าไหร่ก็ตามในที่สุดก็จะต้องเสื่อมสิ้นไป เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อแปดผ้านุ่งของคนขี้เมาย่อมหลุดลุ่ยลงได้ง่าย ต้นไม้ใกล้ฝั่งก็ไม่ยั่งยืน ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ไม่ยั่งยืนเช่นเดียวกัน เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อที่เก้า ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมหล่นจากต้นตกลงมายังพื้นดินฉันใด คนทั้งหลายทั้งชายทั้งหญิงทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งเด็กนี่มันก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้นทุกคนไม่มีเหลือมีหลอ เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อที่สิบ พระจันทร์ผู้เป็นราชาแห่งดวงดาวทั้งหลายเป็นเช่นใด วัยทั้งหลายหาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะว่าวัยต้นคือปฐมวัยพ้นไปก็เป็นวัยอันพ้นไปถึงวัยแก่ แก่แล้วก็หาความสนุกสนานอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้าพุทธเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อที่สิบเอ็ดยักษ์ทั้งหลายมีอิทธิฤทธิ์มากก็ดีปีศาจก็ดีเปรตก็ดี ภูตผีทั้งหลายก็ดี นะ สามารถเข้าแทรกเข้าสิงตามลมหายใจของมนุษย์ได้ แต่ไม่สามารถจะแทรกสิงพญามัจจุราชได้เลยแม้แต่คนเดียว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงขอลาบวช เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อสิบสองคนทั้งหลายเซ่นสรวงบูชาบนบานพวกยักษ์ผีปีศาจหรือเปรต ซึ่งกำเริบฤทธิ์ ให้ ยักษ์ให้ปีศาจให้เปรตนี่ ยินดีได้ด้วยพลีกรรม คือบวงสรวงบูชาแล้วเทพเทวดา ปีศาจเปรต ชอบใจพอใจ แต่คนทั้งหลายจะบวงสรวงพญามัจจุราชด้วยพลีกรรมไม่ได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ข้อสิบสาม พระราชาทั้งหลายทรงทราบโทษผิดโดยแจ้งชัดแล้ว ย่อมโปรดลงพระราชอาญาแก่ผู้เป็นกบฏต่อพระองค์ ต่อราชสมบัติ หรือคนที่เป็นโจรผู้ร้ายปล้นฆ่าชาวบ้านให้เดือดร้อนตามโทสานุโทษได้ แต่พระราชาทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถลงพระอาญาแก่พญามัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงขอลาบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปครับเหตุผลในการ ออกบวชหรือว่าบวชเนกขัมมะเนี่ยยังไม่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ นัตถิปาปังอกุปพะโต แปลว่าบาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป คนไม่ทำกรรมกลั้วที่ชั่วหยาบ จะมีบาปอย่างไรไฉนหนา หยุดทำบาปบาปหายไปไกลตา ไม่มีมาข้องจิตสักนิดเดียว เมื่อจิตดีมีคุณหนุนกำกับ คอยรองรับปัญญาอย่าเฉลียว บุญยิ่งเพิ่มเสริมส่งประจงเจียว ไม่เกาะเกี่ยวบาปกรรมทำแต่ดี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันเรื่องบวชกันอีกสักวันเถอะนะครับ การบวชนี่เขาเรียกว่าเนกขัมบวชเนกขัมมะนะครับ ไอ้ความปรารถนาในการออกบวชเนี่ย เมื่อวานนี้พูดไป สองข้อแล้ว ทีนี้มีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้ายังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ไปเกิด ใน แคว้นกาสีเมืองพาราณสี ได้รับพระนามว่าสุตตโสม เพราะเป็น ราชโอรสของพระเจ้าพรหมทัต ต่อมาพระองค์ก็เสวยราชสมบัติ แทนพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ด้วยความเป็นธรรมสม่ำเสมอ อยู่ในทศพิธราชธรรมประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุขทั่วขอบขันธสีมาอาณาจักร วันหนึ่งพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นว่าเส้นพระเกศางอกแล้วอ่า ก็รับสั่งให้ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์พราหมณ์ปุโรหิตเสนาอำมาตย์ ข้าราชบริพารทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในประชาชนชาวพระนครทั่วพระนครนะ พระองค์ก็บอกว่า ท่านทั้งหลายเราขอบอกชาวเมือง และอำมาตย์และบริษัททั้งหลายว่า บัดนี้ผมบนศีรษะเรางอกแล้วบัดนี้เราจะออกบวชแล้ว ตามประเพณีผมงอกออกบวชเนี่ย ก็มีผู้กราบบังคมทูลว่าขอเดชะ ทำไมหนอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตรัสความไม่เป็นมงคลแก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างนี้รู้ไหมว่าพระองค์พูดอย่างนี้เท่ากับปักศรลงบนหัวใจของผู้คนทั่วกันพระชายาของพระองค์มีตั้งเจ็ดร้อยนางแล้วนางเหล่านั้นจะอยู่ได้ยังไงพระองค์ก็บอกว่านางเหล่านั้นที่ยังสาวอยู่ก็จะไปพึ่งพระราชาองค์อื่นต่อไป ทีนี้เมื่อพระชนนีทรงทราบก็ตกพระทัยเสด็จมาตรัสเตือนนี่พ่อสุตตโสม แม่น่ะเป็นแม่เจ้านะ แม่ทำผิดอะไรเหรอแม่กลายเป็นคนชั่วไปแล้วเหรอฮะ แม่พูดขอร้องอยู่อย่างนี้เจ้าก็จะบวชให้ได้ ฮะ สุตตโสมเอ๋ยนี่แม่คลอดเจ้าออกมาไม่ดีซะแล้วเหรอ แม่พร่ำเพ้ออยู่อย่างนี้เจ้าก็จะบวชให้ได้ ฝ่ายพระชนกก็ตรัสเตือนพ่อสุตตโสมเอ๋ย เออ การบวชคืออะไร อ่า เจ้าไม่ห่วงใยเราทั้งสองซึ่งแก่เฒ่าอย่างนี้เลยเจ้าจะทิ้งเราไปบวชอย่างนั้นเหรอ ลูกชายลูกสาวของเจ้าก็หลายคนลูกเหล่านั้นก็ยังเล็กนักยังไม่โตพอกำลังฉอเลาะหน้ารักหน้าใครแล้วเมื่อไม่เห็นหน้าพ่อแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะต้องลำบากไปตามตามกันลองนึกดูสิ พระเจ้าสุตโสมก็กราบทูลบอกทูลกระหม่อมของลูก ถึงหม่อมฉันจะอยู่ไปนานสักแค่ไหนหม่อมฉันก็จะต้องจากเขาไปจนได้แล้วเขาก็จะต้องพลัดพรากจากหม่อมฉันเช่นเดียวกันสิ่งทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วพระเจ้าค่ะ เสร็จแล้วทั้งพ่อทั้งแม่พูดแล้วทีนี้เมียพระชายาก็กราบทูลพระทัยของทูลกระหม่อมนะจะตัดขาดเอาเชียวเหรอเพคะ จะไม่ทรงพระกรุณาหม่อมฉันเลยเหรอเพคะ ทำไมอ่ะทูลกระหม่อมถึงไม่ทรงอะไรในหม่อมฉันและลูกน้อยบ้างล่ะเพคะหม่อมฉันนะกำลังพิรีพิไรอยู่ทูลกระหม่อมก็ยังขืนบวชเหรอ พระโพธิสัตว์ก็ตรัสว่าเออใจเราไม่ได้ตัดขาดและเราก็มีความกรุณาในเธอทั้งหลายอยู่เป็นนิจแต่เราปรารถนาสวรรค์ปรารถนาจะให้พวกเธอน่ะพ้นทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นเราถึงจำเป็นจะต้องออกบวช พระอัครมเหสีผู้ทรงครรภ์จวนจะประสูติ ก็กราบทูลว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมหม่อมฉันเป็นมเหสีในพระองค์ได้ชื่อว่าทำชั่วไปเพราะเหตุใดเนี่ยทำไมหม่อมฉันพร่ำเพ้อวิงวอนอยู่อย่างนี้ทูลกระหม่อมก็ไม่ได้ทรงใยดีเลยจะทรงบวชให้ได้ หม่อมฉันถ้าหากว่าฉันเป็นมเหสีชั่ว ก็แล้วไป แล้วเพราะเหตุใดแล้วทูลกระหม่อมถึงไม่ทรงใยดีพระราชโอรสสถิตในพระครรภ์จวนจะประสูตินี้บ้าง ทูลกระหม่อมเอาแต่จะบวชบวชบวชท่าเดียว ครรภ์ของหม่อมฉันจวนจะประสูติแล้วทูลกระหม่อมโปรดทรงรอให้ประสูติก่อนเถอะเพคะอย่าให้หม่อมฉันต้องเป็นม่ายในเวลาประสูติเลยเพคะ พระองค์ก็ตรัสว่าพระครรภ์ของเธอนั้นแก่แล้วไงๆเธอก็ต้องประสูติแน่ๆละ เธอจงประสูติพระโอรสมีผิวพรรณอันงดงามและจงมีความสำราญเถอะนะฉันจะขอบวชละ แม่จันทราผู้มีหน้าดังดอกมะลิเธออย่าได้ร้องไห้ไปเลยขึ้นปราสาทซะเถอะฉันน่ะหมดห่วงใยอะไรแล้วฉันจะไปบวชแล้ว ฝ่ายมหาเสนาก็กราบทูลว่า พระคลังน้อยของพระองค์ก็ยังไพบูลย์พระคลังใหญ่ก็เต็มบริบูรณ์ทั่วแผ่นดินของพระองค์นี่พระองค์ทรงชนะหมดเลย ขอพระองค์ทรงยินดีเถิดอย่าเพิ่งบวชเลยพระเจ้าข้า พระองค์ก็ตรัสว่าคลังน้อยของเราเต็มคลังใหญ่ก็เต็มปฐวีมณฑลเราก็ชนะเด็ดขาดแล้ว แต่เราก็จะละสิ่งนั้นออกไปบวชนะท่าน เสร็จแล้วท่านกุลพันธ์เศรษฐีก็กราบทูลบอกว่าเออข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีทรัพย์มากมายจนไม่สามารถจะนับถ้วนได้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอน้อมเกล้าถวายทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้แด่พระองค์พระองค์ต้องรับนะพระเจ้าค่ะแล้วก็อย่าทรงผนวดเลย พระองค์ก็ตรัสบอกท่านเศรษฐีเรารู้ว่าท่านมีทรัพย์มากและท่านก็บูชาเรา แต่เราก็ปรารถนาสวรรค์เพราะฉะนั้นเราต้องออกบวชท่านเก็บสมบัติของท่านไว้เถอะ พระโพธิสัตว์ก็ตรัสให้น้องอ่า ชื่อโสมทัตเข้ามาหาแล้วก็บอกว่า โสมทัตเอ้ยเรารำคาญใจเหลือเกิน ทีแรกตั้งใจว่ามะรืนจะบวช นี่จะบวชวันนี้ละนะ เราเพราะว่าขืนอยู่ชักช้านี่มันยิ่งอันตรายเราต้องบวชให้ได้วันนี้ละ เจ้าชายโสมทัตก็กราบทูลว่าเออเจ้าพี่สุตโสม เมื่อพระองค์ทรงพอพระทัยอย่างนี้ก็ขอพระองค์ทรงผนวดเถอะ อ่าหม่อมฉันก็จะตามไปบวชติดตามพระองค์ไม่ให้ห่างละ ขอเดชะพระองค์ก็ตรัสว่าโสมทัต เธอบวชไม่ได้นะอ่า เอ่อเพราะเธอเธอขืนไปบวชอีกคนเนี่ยใครๆในพระนครก็จะตามไปบวชกันหมดละนะเธอต้องอยู่คอยดูแลเรื่องสมบัติ ประชาชนชาวพระนคร เขาก็พากันกราบทูลบอกว่า เอ่อเมื่อพระองค์ทรงออกผนวดเสียแล้วพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่อนุโมทนา อ่า ครั้งนั้นพระเจ้าสุตตโสมก็ทรงสละราชสมบัติพร้อมทั้งแว่นแคว้นอันมั่งคั่ง เสด็จออกทรงผนวดทรงผ้ากาสาวพัสเที่ยวไปพระองค์เดียวเหมือนช้างตัวประเสริฐฉันนั้นครับนั่นก็คือตำนานเนกขัมมะบารมีของพระเจ้าสุตตโสมซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาปิดท้ายกันด้วยนิทานพื้นบ้านลาวสักเรื่องอ่าท่านผู้ฟังเคยฟังนิทานลาวไหมครับเรื่องนกกู้หูกอ่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับแม่เพียงสองคนแม่ตาบอดแก่ก็แก่ ลูกหนุ่มนี่ก็เลยต้องเป็นคนทำมาหาเลี้ยง ต่อมานี่ ลูกชายเกิดอยากจะมีเมียจะได้ให้มาช่วยดูแลแม่ตอนที่ออกไปทำงานนอกบ้านเดี๋ยวไม่มีใครป้อนข้าว ผู้หญิงคนที่เขาเลือกมาเป็นเมียทีแรกก็ดีเอาอกเอาใจแม่เป็นอย่างดี ทำให้แน่ใจว่าพอจะแบ่งเบาภาระเขาได้ แต่พอหลังจากแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วไม่นานเท่าไหร่นิสัยเก่าของเมียก็ค่อยๆแสดงออกทีละน้อยทีละน้อยพออยู่ต่อหน้าผัวก็ดีแสดงความเคารพนบนอบเอาอกเอาใจแม่ผัวดีแต่พอลับหลังก็กระทบกระเทียบเปรียบเปรยต่างๆนานา แม่ผัวเองก็ไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงเพราะตัวเองเป็นคนตาบอดก็จำต้องนิ่งไว้ในใจก็ไม่เคยปริปากบอกให้ลูกชายรู้ด้วย ฝ่ายลูกสะใภ้ก็ได้ใจก็แกล้งแม่ผัวไม่เว้นแต่ละวัน อาหารการกินก็แกล้งทำให้จะถูกปากหรือไม่ถูกปากกินได้ไม่ได้ไม่รู้บางทีก็เค็มจัดเปรี้ยวจัด นอกจากนั้นลูกสะใภ้ยังหาเรื่องฟ้องผัวอยู่ทุกวันว่าแม่น่ะทำรก ขี้เกียจอ่า ว่าอย่างนั้นที่จริงตัวเองขี้เกียจไม่ปัดกวาดบ้านเองไม่เคยกวาดแล้วบอกบ้านรกอ่า ฝ่ายลูกชายก็ไม่พิจารณาหาความจริงเมียพูดทุกวันทุกวันก็เชื่อ อยู่มาวันหนึ่งก็แม่ผัวก็อยากจะกินปลาก็ให้ลูกสะใภ้ไปหาปลามาให้กินหน่อย ลูกสะใภ้ก็ออกไปหาเที่ยวเอาสวิงตักปลา เผอิญมีปลิงติดสวิงเข้ามาตัวหนึ่งลูกสะใภ้ก็เกิดความคิดว่าเอาปลิงนี่แหละไปปิ้งให้กิน ต้องแกล้งให้เข็ด พอได้ปลิงแล้วก็รีบกลับมาบ้านก็จัดแจงปิ้งปลิง อ่า แต่ว่ายังไม่ยกไปให้แม่ผัวอ่า เสร็จแล้วตัวเองนั่งกินปลาตัวอ้วนใช่ อ่ากินปลาแต่ให้แม่ผัวกินปลิง ยกสำรับเอาแต่ปลิงไปให้แม่ผัว แม่ผัวเอามือคลำไปโดนปลิงก็นึกว่าปลาก็หยิบขึ้นมาบิแต่ปลิงมันเหนียวมันไม่ขาด ชักนึกสงสัยนี่มันปลาอะไรกันเหนียวนะก็ถามว่าอีหนูเอ้ย นี่มันปลาอะไรมันถึงได้เหนียวนักอ่ะก็ปลาหลดยังไงอ่ะ ลูกสะใภ้เนี่ยโกหก เออเหนียวเหนียวอย่างนี้แม่กินไม่ไหวอ่ะเอาไปเก็บเถอะ อ่ะแกก็บอกลูกสะใภ้อย่างนั้น ลูกสะใภ้ใจร้ายยังคงคิดแกล้งแม่ผัวต่างๆนานาจนพวกชาวบ้านก็รู้เรื่องกันตลอด พวกชาวบ้านก็นึกเวทนาก็เอามาเล่าให้กับ แม่ แม่ผัวฟังว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ปลิงเป็นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะนางก็ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจมากขึ้น ในที่สุดแม่ผัวก็ล้มเจ็บก่อนที่จะสิ้นใจตาย ก็ได้อธิษฐานไว้ว่าขอเทวดาฟ้าดินจงดลบันดาลให้เป็นไปตามที่ข้าปรารถนา เมื่อข้าตายแล้วเนี่ยลูกสะใภ้ข้าจะทำอะไรก็อย่าให้สำเร็จ ศพของข้าก็อย่าให้ใครยกขึ้นนอกจากอีนางลูกสะใภ้เนี่ยว่าอย่างนั้นพอแม่เฒ่าสิ้นใจตายไป ใครๆก็พากันร้องไห้เสียใจ แต่ลูกสะใภ้ยังคงทำเป็นขยันนั่งทอผ้าอยู่ที่หูก็แหละนะ พอถึงเวลาที่เอาศพไปวัดพวกชาวบ้านก็ช่วยกันหามศพแม่ผัว ไม่มีใครยกศพได้ยกไม่ขึ้นช่วยกันทั้งหกเจ็ดคนก็ยกไม่ไหว คนเฒ่าคนแก่บางคนก็นึกแปลกใจก็มีคนหนึ่งก็เออบางทีอาจจะยังไม่พร้อมหน้าญาติละมั้งศพถึงไม่ยอมขยื่น เรียกพวกลูกหลานมาพร้อมๆกันสิอ้าวลูกสะใภ้นั่นนะไปนั่งทอผ้าอยู่ทำไมที่หูกันนะมาช่วยกันยกแล้ว ลูกสะใภ้ก็จำใจต้องหยุดทอหูกก็มาช่วยเขายกศพนะ พอนางแตะถูกไม้คานเท่านั้นศพก็ยกขึ้นเบาเชียวทีนี้ยกได้ ลูกสะใภ้ก็เลยต้องช่วยเขาแบกศพไปจนถึงป่าช้า พอไปถึงป่าช้านี่นางลูกสะใภ้ไม่สามารถจะเอาไม้คานที่แบกศพออกจากบ่าได้ ปรากฏว่าไม้คานติดบ่าเหมือนกับเชื่อมติดกับตัวจะแกะจะดึงยังไงก็เอาไม่ออกอ่า ไอ้คานที่แบกศพเนี่ยนะใครๆก็ช่วยกันดึงก็ไม่หลุด ในที่สุดก็เลยต้องถูกเผารวมไปกับแม่ผัวด้วยก่อนจะถูกเผาทั้งเป็น ก็สั่ง สั่งผัวให้ช่วยดูหูกผ้าว่ากู้หูกบ้างนะพี่กู้หูกบ้างด้วยใจที่ผูกพันอยู่กับหูกก่อนตายเนี่ย ปรากฏว่านางมาเกิดเป็นนกเขาแมวร้องกู้หูกกู้หูกตลอดแต่หูคนฟังฟังเป็นกู้หูกกู้หูกก็เกิดนิทานสอนลูกสะใภ้ขึ้นนะ ครับลาจากกันด้วยสุภาษิตที่ว่าเมื่อจิตใจของเราไม่เศร้าหมองเป็นเจ้าของความดีไม่มีศูนย์ยิ่งทำดีดีเสริมยิ่งเพิ่มพูนบริบูรณ์งดงามด้วยความดีถึงล้มหายตายจากภาคมนุษย์จะสิ้นสุดชีวงลงเป็นผี สุคติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่สุขแสนแดนเทวาครับสวัสดีครับ